เกดเป็นไรคะ
ปวดหัว
ปวดหัว แล้วมีอาการอะไรอีก
น้ำมูกกับไอ
อ๋อ ทำไมอยู่ดีๆเป็นน่ะหื
ไม่รู้ว่ากลางคืนแอร์มันเย็นอ่ะ
แอร์มันเย็นตั้งแต่ไปนอนบ้านอาม่าใช่ไหมลูก
ใช่
แอร์เย็นเจี๊ยบเจอก็มีน้ำมูกเลยแย่เลย เดี๋ยวมาม่าเอายาให้กินนะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆซึมเลยหนาวไหมคะ ตัวก็ไม่ร้อนมาก ปวดหัวใช่ไหม งั้นนอนเยอะๆค่ะ รีบพักผ่อนเยอะๆจะได้หายไวๆนะ เป็นไงยังไม่ดีขึ้นเหรอคะ เอางี้ เป็นหวัดแบบนี้นะเราก็ต้องหาหมอ นะคะ หาหมอมาว่าน้องเกรซมีน้ำมูกอ่ะเราต้องไปรับยาเพราะว่ายาแก้หวัดจริงๆเราจะกินซูโดอีเควดีนใช่ไหมคะเราหาซื้อตามร้านขายยาเองไม่ได้ต้องให้คุณหมอจัดอย่างเดียว ถ้างั้นก็เดี๋ยว หาหมอเพื่อรับยามากินเนาะแล้วก็มีน้ำมูกใช่ไหมคะไปล้างจมูกกันไป การล้างจมูกนะคะก็จะทำให้ น้ำมูกที่ค้างอยู่ในจมูกหรือบางทีเด็กๆคัดจมูกเนี่ย ที่สั่งน้ำมูกไม่ออกเพราะมันเหนียวข้นอยู่ข้างในมันก็จะทำให้น้องๆโล่งจมูกขึ้นแล้วก็เป็นการเหมือนเอาเชื้อโรคไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ล้างจมูกเช้าเย็นแต่ถ้าใครคัดจมูกมากๆก็อาจจะ ล้างแบบหลายรอบหน่อย1 2 3ไม่มีนี่แต่ว่าทำไมถึงคัดอะคะ
ไม่รู้อ่ะ
อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง 1 2แล้วก็คือน้ำมูกอย่าแบบบีบตรงนี้แรงเยอะๆเพราะว่าเห็นไหมเห็นจมูกน้องเกรซไหม ถลอกแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวก็จะเจ็บเวลาเป็นหวัดมีน้ำมูกเยอะๆพยายามอย่าใช้ทิชชู่เพราะยิ่งใช้ทิชชู่จมูกจะยิ่งเปื่อยพยายามแบบมาเฮอะแล้วก็ล้างมือกับน้ำสะอาดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆไปเจ็บคอใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปกินน้ำอุ่นกันนะช่วงนี้ต้องกินแต่น้ำอุ่นนะคะรู้ไหมคะทั้งวันจะพกกระติกน้ำประจำตัวออกไปเลยถ้าต้องไปไหนนะคะ นี่คือกระติกน้ำประจำตัวน้องเกรซเวลาป่วยนะคะ กินน้ำอุ่นนะคะอันนี้เราจะผสมน้ำแบบอุ่นพอดีพอดี จิบน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆก็จะหายไวๆอย่าเพิ่งกินหมด กินวิตามินซีด้วยค่ะ อันนี้เม็ดอาจจะแบบปริมาณเยอะหน่อยนะคะคือถ้าเกินโอเวอร์โดสมันก็จะ ขับถ่ายออกมาทางฉี่อะไรเงี้ยนะกินเม็ดใหญ่นิดนึงแต่น้องเกรซก็กินได้เนาะ
ใหญ่เท่านิ้วโป้ง
ไหนเทียบดูสิ นิ้วโป้งใหญ่ไปไหมนิ้วนาง
ครึ่งนิ้วโป้ง นิ้วก้อย
ความอ้วน ประมาณนั้น พอไหม กลืนยัง กลืนแล้วเก่งมากสบายมากค่ะ กินวิตามินซีคือถ้าใครกินเม็ดแบบผู้ใหญ่ไม่ได้ก็หาวิตามินซีให้แบบ เม็ดฟูละลายในน้ำเด็กก็จะกินง่ายหรือแบบอมก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อม
ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปพักผ่อนแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงเนี้ย อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ไหมคะพยายามอย่าอยู่ที่ที่เย็นมากๆหรืออยู่ที่ที่อากาศชื้นมากๆอย่างแบบฝนตกทุกวันอะไรเงี้ยก็พยายามแบบหลบฝนนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะอย่าออกนอกบ้านอย่าไปเล่นที่ มีชุมชนนะอย่างเช่นบ้านบอลสวนสนุกหรือไปเดินห้างอะไรประมาณนี้ที่แบบมีคนแออัดเพราะบางทีเราร่างกายอ่อนแอเราก็จะไปสามารถรับเชื้ออื่นมาเพิ่มอีกจากเป็นหวัดธรรมดาอาจจะแบบหวัดลงคอลงกระเพาะคออักเสบหรือไข้หวัดใหญ่หรือ RSV ที่กำลังระบาดหนักอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวดูต่อไปอีกว่าเราจะมีเทคนิคดูแลน้องเกรซยังไงเดี๋ยวให้เขาไปพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราคอยสังเกตอาการเขาเรื่อยๆค่ะ
หลับไปนานแค่ไหนเนี่ย
2 ชั่วโมงค่ะ เป็นไงคะ
สดชื่น
สดชื่นขึ้น ใช่ไหม ไป เราต้องเวลาป่วยนะ ถ้าเรายิ่งทำตัวให้ซมนะ แล้วมันก็จะยิ่งแบบซมยิ่งป่วย เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหาอะไรทำให้รู้สึก สดชื่นมีกำลังวังชา ทำอะไรดีคะ เนี่ยสดชื่นปิดหน้ากากอยู่ตลอดเวลาอยู่ในบ้านห้ามแพร่เชื้อให้คนอื่นเพราะว่าบ้านเราเนี่ยยิ่งบางบ้านนะคะ มีพี่น้องมีเด็กเล็กๆอยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องการป้องกันการติดเชื้อจากตัวเราสู่คนอื่น เข้าใจไม่ใช่ให้คนดีคนที่แบบไม่ป่วยใส่หน้ากากไม่ใช่ ต้องให้คนที่ป่วยใส่หน้ากากไปลุกขึ้นไปเล่นกันดีกว่าอย่านอนเลย นอนเต็มอิ่มแล้วตอนนี้ร่างกายนะคะฟื้นฟู
อีก5 นาที
มีต่อรองด้วย โอเค5 นาที ได้เวลากินยาหาหมอมาแล้วได้เวลากินยากินไม่กิน ไม่กินแล้วจะหายไหม
ไม่หาย
แล้วต้องกินไหม
ไม่ต้อง
ได้ยังไง ไม่ได้ก็ต้องกินทำเป็นเด็กเล็กๆอ่ะตอนนี้นะคะเหมือนมีไข้ต่ำๆแล้วก็กินยาลดไข้นะคะก็ต้อง จริงๆถ้าไม่เยอะซื้อกินเองก็ได้นะแต่ว่าถ้าไปหาหมอก็ดีที่สุดเพราะว่าบางทียาบางอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนักและอายุอะไรประมาณนี้ไม่งั้นเราก็จะกินแบบไม่ถูกโดสอะไรประมาณนี้ค่ะปริมาณไม่ถูกต้องต่อไปอันนี้คือซูโดอีควดิน แก้หวัด คัดจมูกหูอื้อใช่ไหม ไม่กินเดี๋ยวจับกรอกปาก จับกรอกปากไหนอ้าปาก อ้าปาก แล้วก็อันนี้เป็นยาแก้ไอละลายเสมหะเพราะเมื่อกี้มีไอแห้งๆ <laughs> คือแล้วก็ก่อนนอนนะคะคุณหมอจ่ายยานี่ ยาแก้แพ้เซอร์เทคนะคะก็แก้แพ้ช่วยได้คือถ้าใครไปไม่ได้แบบ มีอาการแต่ว่าเป็นคนแบบเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างงี้ก็กินได้อ่ะเดี๋ยว อันนี้ยามันต้องกินหลังอาหารหมดเลยเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนละกันเนาะอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลคนป่วยเวลาอยู่บ้านทั้งหมดนะคะมีอะไรบ้างทวนสิ ปิดหน้ากาก ปิดหน้ากาก ล้างจมูกใช่ไหม ดื่มน้ำอุ่นจิบน้ำอุ่นกินยาพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ไม่เอากินยา
ต้องกิน
ไม่กิน
<laughs> โอเคงั้นก็เนี่ยแหละค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะทุกคนวันนี้แม่แอนกับน้องเกดขอตัวลาไปก่อน
กินยาไม่กินยา
ดูสิเนี่ยดื้อจริง
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย